รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษนะจ๊ะประจำเดือนกรกฎาคมเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ชาวราศีเมษนะครับก็จะมีดาวประจำตัวคือดาวพระอังคารนะก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ท่านเดิน2ราศีเอาละนะครับในช่วงของวันที่1นะไปจนถึงวันที่19เนี่ยตัวของเราเองนะฮะก็อยู่ในราศีกรกฎเท่ากับว่าตนุนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับตนุแปลว่าอะไรตนุแปลว่าตัวเราทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเราเราจะเรียกว่าตนุหมดนะไม่ว่าจะเป็นมุมมองความคิดพฤติกรรมอะไรต่างๆเรียกว่าตนุทีนี้ตนุเราไปเกี่ยวข้องกับอะไรเราไปเกี่ยวข้องกับพันธุพันธุก็แปลว่าอะไรนะแปลว่าบ้านหลักทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆนะฮะเกี่ยวที่อยู่อาศัยเกี่ยวเรื่องของความเป็นอยู่รวมทั้งอาคารบ้านเรือนสถานที่ด้วยนะครับถ้าท่านใดปีนี้นะครับบังเอิญดาวพระอังคารสำหรับชาวราศีเมษณตอนนี้นะครับไปจนถึงวันที่19นะเป็นเดชศรีมนตรีก็จะได้ผลดีเกี่ยวเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านรถที่ดินนะครับสิ่งต่างๆความโดยสะดวกเกี่ยวเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับอันเนี้ยจะเริ่มให้ผลดีเลยนะครับแล้วดาวก็ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยเดินดียังไปกุมกระดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับแล้วก็ไปกุมกระดาวเจ้าเรือนคู่ครองเห็นไหมอันเนี้ยถือว่าและเป็นคู่มิตรด้วยนะครับดาวพระศุกร์เองนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินไปสถิตกุมกับตัวเราเองและยังได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นหมายถึงว่าตัวของคุณเองมีเกณฑ์นะครับนะที่จะได้บ้านได้รถหรือได้ อาคารบ้านเรือนสถานที่หรือหลักทรัพย์อะไรต่างๆที่ได้มาโดยง่ายนะครับนะคุยกันง่ายคุยแบบราบรื่นเลยเพราะว่า ด้วยตำแหน่งราชาโชคนะครับทำให้เราได้ง่ายนะครับแต่ก็เอาเหอะมันก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยตรงที่ดาวพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของกรรมะก็แปลว่าการงานการทำอะเนาะดาวที่เล็งกัน ภพเรือนนี่ถือว่าให้คุณนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะเล็งกับดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยนะครับตรงนี้ให้คุณแต่ด้วยดาวที่เป็นศัตรูกันนะครับมันก็จะเป็นในลักษณะคุณอาจจะได้บ้านนะครับได้รถหรือได้อาคารบ้านเรือนจะต้องไปเคลียร์ปัญหาหรือไปสะสางอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะอาจจะได้บ้านหรือได้รถที่มันยังมีปัญหาเกี่ยวโยงกันนะฮะเกี่ยวในเรื่องของคดีความนะอาจจะมีการกู้ร่วมหลายๆคนนะแล้วบังเอิญเนี่ย นายกอไก่มาขายให้คุณนะโดยแอบนายขอไข่นู่นนี่นั่นแล้วก็ ทำเรื่องทำราวอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากให้คุณตรวจเช็คนะถ้าเราตรวจเช็คให้มันดีๆเนี่ยไอความกังวลอะไรต่างๆก็จะหลุดไปนะครับก็ทำอะไรให้มันถูกต้องตรงมาตรงไปก็จะไม่ถูกใครเขาคดเขาโกงนะครับมันเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับและด้วยดาวศุกร์เองก็มาจากเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะก็เท่ากับดาวเจ้าเรือนปัตตนิเล็งกับดาวพระเสาร์นะครับมันก็อาจจะมีปัญหายุ่งยากเกี่ยวเรื่องของ เรื่องต่างๆแล้วกันนะครับนะมันอาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่แต่ด้วยดาวที่เป็นเกษตรลักษณะประมาณนี้ผมมองว่าได้นะครับได้สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังหรือสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้สูงนะครับผม เอาล่ะนะต่อไปดาวเราก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีสิงห์ได้ตำแหน่งดาวยงยศ นะ อยู่ในตำแหน่งสิงห์เนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะนะถ้าท่านใดเกิดวันอังคารนะเกิดวันอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าดาวจรเนี่ยนะครับจะกลายเป็นพินทุบาทนะแต่ถ้าเกิดท่านอื่นที่ไม่ตรงนะครับนะก็เขาเรียกว่าโดนไม่เต็มร้อยนะเวลาดาวเป็นพินทุบาทเนี่ยโอเคข้อเสียของเขาพินทุบาทก็แปลว่ามีเกณฑ์ที่จะอึดอัดหรือลำบากใจที่มีสาเหตุมาจากบุตรบริวารลูกน้องถ้าเป็นตัวเราก็เป็นในเรื่องของความคึกคะนองอะไรต่างๆอันนี้คือในมุมเสียแต่ในมุมดีเนี่ยเขาเรียกว่าตนุปุตตะก็คือตัวเราเองเนี่ย นะครับกล้านะฮะที่จะไปลงทุนกล้าที่ไปเสี่ยงกล้าที่จะไปแสวงหาโชคนะครับหรือไปทำอะไรกับสิ่งใหม่ๆนะครับเพื่อให้เราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้านะครับเพื่ออะไร เพื่อการเงินที่งอกเงยของเรานั่นหมายถึงคุณกล้าเสี่ยงที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้การเงินคุณงอกเงยนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินเข้ามาเอี่ยวด้วยดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็เข้ามาเอี่ยวด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ย มีเกณฑ์มากเลยนะที่จะเสาะแสวงหาความก้าวหน้าเกี่ยวในเรื่องของวิถีชีวิตเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนะครับอะไรต่างๆแล้วที่สำคัญยังเป็นเล็งกับดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนสุภะนะที่แปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนที่แปลว่าความสำเร็จกับว่านะครับดาวพฤหัสบดีตรงเนี้ย ให้คุณกับดวงชะตานะครับนะพฤหัสบดีเนี่ยแค่ลำพังนะ โยกหลังแค่นี้ก็ให้คุณแล้วนะเท่ากับว่าโยกหลังไม่พอยังเล็งกับดาวอังคารด้วยที่เป็นตนุรักของเราและก็เด้งกับดาวเจ้าเรือนการเงินของเราด้วยนะครับก็มีเกณฑ์นะครับที่ชาวราศีเมษเองเนี่ยนะครับตัวเราเองเนี่ยนะครับจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองโดยใช้ความรู้ความสามารถนะครับนะและดาวพฤหัสโยกหลังอย่างที่ผมจะพูดเสมอเขาเรียกว่าลงทุนน้อยได้กำไรมากอะไรล่ะที่ลงทุนน้อยได้กำไรมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของความชำนาญการพิเศษ นะครับเกี่ยวเรื่องของเราไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับนะก็จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับสามารถประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับเอาละนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะ ดาวนะครับเจ้าเรือนการเงิน ก็คือดาวพระศุกร์นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยกับดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกันนะครับเราเอาดาวเจ้าเรือนการเงินก่อน นะดาวพระศุกร์เองนะครับท่านก็จะเดิน2ราศีนะครับก็คือในราศีกรกฎนะในวันที่1จนถึงวันที่19นะครับเรายังอยู่ในราศีกรกฎนะเขาเรียกว่า ตัวเราเองนะดาวเจ้าเรือนการเงินของเราเองนะมาอยู่ในเรือนของพันธุนะครับก็แปลว่าตัวของเราเองเนี่ยจะทำอะไรได้ดีเกี่ยวในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านหลักทรัพย์นะครับนะถิ่นฐาน
มีความแน่วแน่มีเจตนารมณ์ในเรื่องของการหาเงินหาทองหาหลักทรัพย์หาอะไรที่จะทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้าหรืออะไรที่มันธุรกิจที่เกี่ยวเรื่องของการเงินการทองพวกไฟแนนซ์บริษัทรถยนต์กิจการยานพาหนะอะไรต่างๆนะครับนะแล้วก็ยังมีเกณฑ์ที่เราจะได้รับผลประโยชน์ดีนะครับจากคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องหรือเริ่มลงทุนทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะกับเรื่องของญาติพี่น้องหรือทำเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เนี่ยนะครับก็ถือว่าจะให้คุณกับดวงชะตาแล้วยังไปกุมกับดาวพระอังคารนะที่เป็นตัวเราเองด้วยนี่เขาเรียกว่าการเงินถึงตัว และเป็นคู่มิตรกันด้วยเนี่ยนะครับตัวเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบสำเร็จนะฮะอะไรหลายๆอย่างเลยนะและได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือจากญาติมิตรสหายคนสนิทคนใกล้ชิดอะไรทุกอย่างนะครับนะแล้วก็เล็งอย่างที่ผมบอกเล็งกับดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยก็โอเค ตามความหมายดาวเนี่ยดาวพระศุกร์นะกับดาวพระเสาร์เวลาเล็งกันเขาเรียกเป็นคู่เสี้ยนศัตรู คำว่าเสี้ยนศัตรูเนี่ยความหมายก็คือว่าในเรื่องของผลประโยชน์หรืออะไรเนี่ยบางทีมันไม่ได้มาโดยง่ายนะครับมันได้มาเนี่ยมันจะต้องมีคนมาช่วยแบ่งมาช่วยใช้มาร่วมแจมโอเคถ้าเราไม่มีดาวเสาร์อยู่หรืออะไรเงี้ยจะไม่มีปัญหาเราก็จะได้เต็มๆแต่เดี๋ยวนี้เหมือนมีคนมาขอเอี่ยวด้วยมาแบ่งผลประโยชน์เราด้วยอะไรยังไงอะไรประมาณนี้บางทีเราก็ต้องชั่งน้ำหนักนิดนึงว่าถ้าเราไม่ให้เขาไม่อะไรยังไงมันจะเกิดเรื่องเกิดราวอะไรไหมงานที่เราจะได้เนี่ยมันจะดำเนินสะดวกโยทินไหมกับการที่เราจะต้องไปเสียบางสิ่งบางอย่างนะฮะกับแลกกับสิ่งที่เราได้มาอะไรประมาณนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะนะปวดหัวนิดนึงนะครับแต่ก็มองแล้วได้นะครับผมเพราะด้วยดาวที่ดาวพระเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยนะครับนะมีเกณฑ์ที่จะได้ดีและก็ได้เยอะด้วยนะครับนะเป็นเกษตรอยู่ในเรือนกัมมะตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับเอาละหลังจากนั้นดาวเจ้าเรือนการเงินของเราเองเนี่ยก็จะไปในราศีสิงห์นะครับนะในวันที่นะครับ20เวลาตี 3 2 นาที นะถ้าว่าการเงินเราเนี่ยไปอยู่ในเรือนของปุตตะเขาเรียกว่าการเงินเรางอกเงยก็เป็นการสะท้อนให้เห็นนะว่าเรื่องของการเงินชาวราศีเมษในเดือนนี้นะรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันเลยนะเพราะอะไรเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินน่ะไปเล็งกับดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนลาภะ นะครับนะแล้วดาวพระราหูเองที่เป็นเจ้าเรือนลาภะดันไปอยู่ในเรือนกระดุมพระเนี่ยเขาเรียกว่าถึงกันเลยนะก็เท่ากับว่าดาวพระราหูเองเนี่ยนะครับ นะก็ส่งกระแสที่ทำให้ดาวพระศุกร์เองเข้มแข็งได้ด้วยนะครับนะก็ถือว่าโอเคแหละนะและดาวคู่นี้เขาเรียกเป็นดาวสุภเคราะห์ นะครับก็ส่งผลกระแสถึงกันเลยนะเพราะดาวพฤหัสมาจากเจ้าเรือนความสำเร็จใช่ไหมดาวเจ้าเรือนความสำเร็จไปอยู่ในเรือนของลาภะก็คือมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือมากเกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เห็นไหมและประจวบเหมาะไอ้ดาวพระราหูเองเนี่ยท่านต้องการหาเงินอยู่แล้วเพราะท่านเป็นลาภะท่านไปอยู่ในเดือนของพระศุกร์นะก็เลยส่งผลให้ชาวราศีเมษเนี่ยเดือนนี้นะรวยๆเฮงเฮงปังๆแล้วผลประโยชน์ที่ได้ตัวเองได้เต็มๆเลยเพราะอะไรเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นตัวเราเอง
นะครับเข้ามากุมกันอยู่ในลักษณะประมาณนี้ผมว่าชาวราศีเมษการเงินการทองการงานอะไรของคุณเนี่ยผมว่าแจ่มเลยนะถือว่าสวยงามถือว่าดีเลยนะก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะอาจจะมี ดาว อะไรอ่ะที่เครียดทำให้การเงินอาจจะเครียดนิดหน่อยนะครับเพราะว่าดาวพระพุธเองเนี่ยที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยไปอยู่ในภพการเงินไง นะอริไปอยู่ในเรือนการเงินใช่ไหมแล้วก็ไปกุมกับดาวพระราหูเนี่ยที่เป็นดาวเขาเรียกเป็นดาวคู่หลอกลวง คู่ผลประโยชน์คู่พลิกแพงนะแล้วบางทีคำพูดคำจาอะไรเนี่ยมันอิงไปในเรื่องของความโลภมากนะบางทีมันมีนิดนึงนะก็ระวังนิดนึงเนี่ยเป็นตัวย้ำอีกทีว่าตัวเราเองเนี่ยอาจที่จะต้องมีการแบ่งผลประโยชน์อะไรยังไงกับใครนะเวลาเราจะไปทำงานหรือจะอะไรยังไงเนี่ยมันจะต้องมี น้ำร้อนน้ำชากันนิดนึงนะเพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้งานสำเร็จเร็วๆนะหรือสินน้ำใจนะตรงนี้มันมีเกณฑ์อยู่นะอันนี้มีเกณฑ์อยู่นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็คือดาวดวงเดียวกันเลย นะก็เหมือนเดิมนะอยู่ในนี้วันที่1ถึงวันที่19นะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเองมาอยู่ในเรือนของพันธุนะก็ต้องบอกว่านะครับเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับ ถ้าในพื้นดวงเดิมใครเป็นลักษณะประมาณนี้มักที่จะทำงานนะครับหรืออะไรยังไงเนี่ยนะไม่ว่าจะดำเนินวิถีชีวิตหรืออะไรส่วนใหญ่จะต้องได้รับความเห็นชอบจากวงตระกูลนะครับครอบครัว พ่อแม่นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแต่อย่างลักษณะประมาณนี้เขาเรียกว่ามีเกณฑ์นะที่คุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่เนี่ยนะสำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะจับคู่หาให้นะเธอนะลูกชายบ้านนู้นลูกสาวบ้านนี้หรืออาจจะเป็น คนรู้จักของญาติแนะนำกันอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดคนไหนโสดและอยากจะมีคู่นะก็ลองไปเรียบๆเคียงๆนะลองไปถามไถ่นะว่าญาติเยอะมีใครพอจะแนะนำอะไรยังไงไหมนะแล้วก็ต้องบอกนะฮะว่า มีแฟนอะไรในช่วงนี้ถือว่าดีเลยนะครับนะในตำราเขาจะเขียนเลยว่ามีคู่ครองนะเป็นผู้มีทรัพย์สินมีหลักฐานแต่งงานแล้วสามารถนะฮะสร้างหลักฐานให้มั่นคงได้อะไรประมาณนี้นะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับคนโสดที่ไม่มีแฟนไม่อะไรนะช่วงนี้จะเป็นคนที่ห่วงใยนะเกี่ยวเรื่องของญาติพี่น้องคนในครอบครัวนะคนที่เป็นโสดอะไรประมาณนี้นะก็ช่วงนี้จะรักญาติรักครอบครัวมาก ก็ที่เป็นกังวลส่วนใหญ่เขาจะกังวลเกี่ยวในเรื่องของความมั่นคงนะครับเกี่ยวกับลูกหลานครอบครัวคนสนิทเพราะไปเล็งกับดาวเสาร์นะที่เป็นเจ้าเรือนกรรมะบางคนเนี่ยนะอาจจะกังวลเกี่ยวเรื่องลูกหลานตกงาน ก็นั่งคิดวิธีว่าเฮ้ยจะหางานให้ลูกหลานอะไรยังไงอะไรแบบนี้ก็มีความคุ้นคิดเกี่ยวเรื่องของลูกหลานเพราะคำว่าปัตตานีแปลว่า ร่วมคิดก็ได้หรือคู่สัญญาก็ได้นะเราอาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้เกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานอะไรแบบนี้นะมันก็มีเกณฑ์อยู่นะครับก็เหมือนเดิมดาวพระอังคารก็ยังกุมนะก็หมายถึงว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยนะครับ กุมกับดาวตนุรักเราเนี่ยก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าคุยกันเกี่ยวเรื่องของอนาคตกับแฟนค่อนข้างจะได้ดีนะถ้าเราคุยกันแบบด้วยเหตุผลนู่นนี่นั่นนะบางคนอาจจะเคยทำเรื่องที่มันผิดพลาดมาก็ถือโอกาสนี้นะครับในการคุยทำการปรับความเข้าใจกันคุยกันนะเกี่ยวเรื่องแต่ต้องคุยด้วยเหตุผลนะอย่าคุยด้วยอารมณ์นะครับเพราะว่าดาวตรงนี้มันเป็นดาวคู่มิตรกันคำว่าคู่มิตรเนี่ยมันแปลว่าเป็นมิตรอ่ะเหมือนเพื่อนฝูงอ่ะคุยกันด้วยทุกเรื่องไม่ต้องมีอะไรกักเหมือนคุยกับเพื่อนเลยแบบไม่ต้องเก่งเหมือนคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะอันนี้คือดาวเขาเป็นคู่มิตรกันเรามีอะไรเราก็คุยกันนะปรึกษาหารือกันว่าเนี่ยตอนนี้ใช้จ่ายเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะถ้ามันเป็นอย่างนี้นะมันจะมีปัญหาอย่างนี้นะรายได้ที่เราได้เป็นอย่างนี้เนี่ยมันปรึกษากันได้เลยนะครับนะก็ถือว่าโอเคแหละนะเพราะว่าตอนนี้ดาวปัตตานีถึงตัวถือว่าโอเคนะครับนะสำหรับคนที่เคยมีปัญหากับแฟนเลิกลากันช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับความเข้าใจกันอะไรกันอย่างเงี้ยได้นะแต่ว่าคุณอาจจะมีความวิตกกังวลนิดนึงเพราะว่า ด้วยดาวเสาร์ที่เล็งอ่ะนะมันอาจจะทำให้คุณกังวลกระวายมีความรู้สึกเอ้ยเขาจะโอเคไหมอะไรยังไงไหมก็มีความเครียดมีความวิตกกังวลแหละนะเพราะว่า ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเวลาเล็งกับดาวพระเสาร์เนี่ยมันจะผะอืดผะอมมันจะมีความรู้สึกว่า ประมาทนะถ้ารักกันใหม่ๆก็มีการเขินมีการไม่กล้ามีการอายหน่อยประมาณนั้นแหละนะครับแต่ก็ดูแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าภพเรือนเขาดีนะดาวเจ้าเรือนพันธุเล็งกับดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยอันนี้ภพเรือนแต่ว่าดาวเนี่ยเขาเป็นศัตรูกันเท่านั้นเองนะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่านะไว้รอดาวพระศุกร์ย้ายมาดีกว่า ว่าแล้วก็ดาวพระศุกร์ย้ายเลยในวันที่20นะครับดาวพระศุกร์ย้ายในวันที่20เวลา 3:02 น.เอาล่ะตอนเนี้ย จะตกลงปรงใจอะไรกันเนี่ยช่วงนี้ผมว่าโอเคเลยนะสำหรับคน โสดหรือมีแฟนหรือจะดับอะไรเงี้ยเพราะเล็งกับดาวดีแล้ว นะเล็งกับดาวดีก็เลยเล็งกับดาวพฤหัสนะถ้าจะคิดอ่านทำอะไรรวมทั้งคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาด้วยนะจะลงทุนจะทำอะไรยังไงเนี่ยช่วงเนี้ยหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับพอจวบเหมาะตัวเราเองเนี่ยก็วิ่งตามมาด้วยนะครับนะในวันที่20เหมือนกันนะแต่ท่านมาตอน 16:27 น.นะก็ถือว่าโอเคแหละนะสำหรับดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ต้องบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินเดินดีนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็เดินดีและที่สำคัญเล็งกับดาวดีนะเล็งกับดาวพฤหัสก็ถือว่าโอเคอ่ะต่อไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะเกี่ยวกับในเรื่องของดาว การงานเนาะ การงานก็คือดาวพระเสาร์เนี่ย นะดาวพระเสาร์เป็นเกษตรอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วนะในเรื่องของการงานในเรื่องของโอกาสในเรื่องของอะไรประมาณนี้นะเรามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวิถีชีวิตของเรานะเราจะรอแต่โชคชะตาอย่างเดียวก็ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องทำให้มันมีนะครับทำให้มันเป็นขึ้นมาเป็นช่วงที่เราต้องพัฒนาตัวเองนะเพื่อ ต้อนรับนะฮะสิ่งดีๆเพราะตอนนี้30 ปีดาวเจ้าเรือนการงานจะเป็นเกษตรสักทีเนี่ยและอยู่กับเรา2 ปีครึ่งเนี่ยคุณจะต้องคิดแล้วว่าคุณจะต้องทำยังไงให้คุณเองประสบผลสำเร็จมีการ ตั้งเป้าหมายมีตั้งทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะเป็นช่วงที่โปรโมชั่นนะครับที่จะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จในด้านต่างๆยังไงก็นะครับอยากที่จะให้ตั้งใจแล้วก็ต้องบอกว่าดาวตอนนี้ก็ไม่มีดาวอะไร นะครับมาเล็งเท่าไหร่หลังวันที่อ้อมีนะเดี๋ยวโทษที คือการงานเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าในเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยดาวโดนเล็งตลอดเลยนะครับนะก็อย่างที่ผมบอกดาวอังคารเองก็เป็นดาวศัตรูใช่ไหมเล็งเข้ามานะดาวพระศุกร์เองก็เป็นศัตรูเล็งเข้ามาก็คือคุณอาจจะมีเกณฑ์ปวดหัวเกี่ยวเรื่องของ ต้องมีการแบ่งผลประโยชน์นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะอาจจะมีการต้องแบ่งเค้กต้องอะไรประมาณนี้นะครับนะอะไรประมาณนี้ก็ให้ระวังเกี่ยวเรื่องของความหัวร้อนเกี่ยวตัวเองได้ด้วยเพราะดาวอังคารเนี่ยกับดาวพระเสาร์เนี่ยเวลาเจอกันเล็งกันเนี่ยบางทีอาจจะ ตัวเราเองอาจจะหัวร้อนง่ายอันนี้ก็อยากให้ระมัดระวังนะแต่ว่าไม่เป็นไรหลังจากย้ายแล้วเนี่ยระลอก2ที่โดนต่อ นะครับก็คือดาวพระอาทิตย์ นะคือดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับปุตตะ นะปุตตะเนี่ยวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเสาะแสวงหาความมั่นคงนะครับกับในชีวิตของเราตัวเองนะก็เขาเรียกปุตตะพันธุเนี่ยพวกหลักทรัพย์อะไรงอกเงยนะโอเคเนี่ยมันก็เกี่ยวกับดาวพระเสาร์เนี่ยแต่ว่าดาวพระเสาร์ที่เป็นเกษตรตรงนี้แล้วเขาเป็นคู่ธาตุกันเนี่ย ผมก็มองว่าก็เวลาถ้าเราจับงานอะไรได้ที่มันโอเคเนี่ยนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานที่มันเสถียรและงานที่มันมั่นคงด้วยนะฮะก็ถือว่าโอเคนะภพเรือนก็เดินดีนะฮะส่วนดาวพระพุธเองนะครับก็ อันเนี้ยท่านมาในวันที่17นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยมาวันที่17เวลาตี 2แต่ดาว พระพุธเนี่ยท่านมาวันที่20นะในวันที่20เวลา 8:05 น.นะครับทีนี้ดาวพระพุธเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะที่แปลว่าการติดต่อนะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษเนี่ยนะครับนะเป็นที่ตัวเราเองเนี่ยจะหาโอกาสให้กับตัวเองในด้านต่างๆเกี่ยวเรื่องของการงานมีการติดต่อมีการประสานงานนะมีการริเริ่มสิ่งใหม่ๆมีการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีหลักทรัพย์มีความงอกเงยผมก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะแล้วก็อาจจะต้องมีการต่อสู้แข่งขันอะไรต่างๆเพราะดาวพระพุธเองมาจากเจ้าเรือนอริด้วยส่วนหนึ่งนะแล้วเวลาอริมาอยู่ในเรือนพันธุก็แปลว่าตัวเราเองเนี่ยนะขยันทำมาหากินนู่นนี่นั่นมีการ คิดแผนการวางแผนงานอะไรต่างๆเนี่ยนะให้เราประสบผลสำเร็จผมดูตรงนี้ก็ไม่น่าจะเสียหายเท่าไหร่นะครับนะแต่เวลาเจ้า อะไรนะดาวเจ้าเรือนอริเองเวลาอยู่ในเรือนพันธุก็ให้ระวังถ้าระวังนะก็เกี่ยวเรื่องของรถลา การเดินทางอะไรเงี้ยนิดหน่อยนะแต่ก็มาดูแล้วมันไม่ได้รุนแรงอะไรเท่าไหร่เพราะว่าตัวเราเองเล็งกับดาวพฤหัสตรงนี้ผมถือว่าโอเคและดาวเจ้าเรือนอะไรต่างๆก็เดินดีนะครับนะอ่ะนะต่อไปนะครับดาวพระเกตุ นะครับดาวพระเกตุเองเนี่ยนะย้ายเข้ามานะในภพปุตตะนะครับในราศีสิงห์นะครับในวันที่นะ9กรกฎาคมเวลา 02:46 น.นะครับดาวพระเกตุเนี่ยเป็นดาววุ่นวายนะเวลาอยู่ในภพของตรงนี้ให้เราระวังเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานลูกหลานนะจะสร้างความลำบากอึดอัดอะไรให้เราเนี่ยไม่ทางใดทางหนึ่งนะครับนะแล้วเวลาดาวเจ้าเรือน ดาวพระเกตุเนี่ยอยู่ในภพปุตตะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณมีจินตนาการเยอะนะมีมุมมองความคิดมีไอเดียก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแหละนะเพราะว่าเข้าไปกระตุ้นกับตัวเราเองด้วยจะทำให้เรามีจินตนาการเข้าไปกระตุ้นเกี่ยวเรื่องของการเงินเนี่ยก็ทำให้การเงินดีแต่ถามว่า มีเกณฑ์ที่จะให้คุณมากกว่าโทษไหมก็ต้องบอกมีเกณฑ์ให้คุณมากกว่าโทษเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เองท่านไปอยู่ในภพดีเรือนดีนะโอเคถ้าเกิดดาวเจ้าเรือนท่านไปอยู่อริมรณะวินาศอย่างเงี้ยไม่ดีแต่ตรงเนี้ยผมดูแล้วพระเกตุจะให้คุณแล้วก็รับท่านนิดนึงสวดมนต์ไหว้พระนะครับปฏิบัติธรรมนะครับเกี่ยวเรื่องอะไรถ้ามีโอกาสทำบุญก็ทำบุญกับคนอ่อนวัยกว่าเช่น ทำบุญกับบ้านเด็กกำพร้านะครับหรือทำบุญให้ทุนการศึกษาเด็กนะบวชสามเณรนะครับหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับเด็กๆให้นมแม่ลูกอ่อน นะที่แบบว่า ไม่มีเงินซื้อนมอะไรเงี้ยนะไอ้อย่างเงี้ยก็ได้นะเกี่ยวกับเด็กอะซื้อนมได้ซื้อแพมเพิร์สได้ซื้อที่นอนได้อะไรได้อะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าจะให้คุณนะครับเป็นการเสริมดวงชะตาให้ตัวเราเข้มแข็งด้วยทำให้การเงินการทองเราดีด้วยนะจ๊ะเอาละนะครับนะ ก็สรุปกันนิดนึงนะฮะผมก็ต้องบอกว่าชาวราศีเมษในช่วงของเดือนนี้นะครับคุณเองก็มีเกณฑ์รวยๆเฮงๆปังๆกันเลยเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนปุตตะอันนี้เขาเรียกว่าอภิมหาแห่งการเงินและเวลาเราดูการเงินเนี่ยจับ3เรือนเนี้ยถ้าไปดีเนี่ยถือโอเคแล้วเนี่ยก็เล็งกันอะไรกันโอ้โหผมว่าโอเคแหละนะส่วนเรือนเจ้าเรือนคู่ครองก็ถือว่าไปดีเจ้าเรือนปัตตานีก็ไปอยู่ในภพดีเรือนดีนะครับก็มีความสำเร็จอะไรต่างๆนะส่วนดาวเจ้าเรือนการงานนี่เป็นเกษตรเลยนะโอ้โหอันนี้ก็ต้องบอกว่านะการงานอะไรมั่นคงอาจจะมีอะไรเอฟเฟกต์นิดนึงที่มากระทบกระทั่งมาลงมาเลงอะไรกันนิดหน่อยนะแต่ก็ผมก็ดูว่ามันก็สามารถที่จะนะครับผ่านพ้นไปได้แล้วก็สามารถดีด้วยนะก็ถือว่าราศีเมษเป็นหนึ่งในราศีที่เฮงนะครับนะในเดือนนี้นะจะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับยังไงก็ขอฝากกดนะกดเลข5กดเลข9นะครับนะแสดงความคิดเห็นนะครับเพื่อทำให้ช่อง YouTube เนี่ยเห็นช่องผมเพราะตอนนี้ผมถูกปิดกั้นนะครับมองไม่เห็นช่องผมเลยนะเดี๋ยวนี้อย่าว่าแต่หลัก หมื่นเลยตอนนี้หลักพันยังไม่ถึงเลยคนดูนะครับนะก็ถามลูกค้าหลายๆคนเขาบอกว่าคลิปอาจารย์ไม่เด้งนะครับนะอะไรประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับนะผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับนะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์เราจะมีการเปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เนี่ยทั้งหมด2ช่วงนะครับนะเราจะสอนทุกวันพุธเลยนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่7กรกฎาคม2564 เป็นต้นไปหลักสูตรด้วยกันทั้งหมด6เดือนเดือนละ800บาทนะต่อ1วิชานะเราก็จะมีการเปิดสอนนะครับเวลา9โมงเช้าไปจนถึง11โมงเช้าเนี่ยเป็นเวลา2ชั่วโมงอันเนี้ยเราจะเรียกว่าภาคเบื้องต้นสำหรับคนที่ไม่มีความรู้หรือมีความรู้นิดหน่อยนะจะเป็น หลักสูตรพื้นฐานเลยนะครับนะ อาจารย์ท่านเดียวกันสอนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเวลาช่วง 11 โมงไปจนถึงบ่ายโมงนะครับก็จะเป็นสอนภาคพยากรณ์นะก็คืออาจารย์คนเดิมนั่นแหละนะครับสอนนะก็เท่ากับว่านะครับจะเปิด2ช่วงนะฮะก็คือช่วงเช้าเป็นภาคเบื้องต้นนะครับส่วนในช่วงของรอบ 11 โมงถึงบ่ายโมงก็เป็นภาคพยากรณ์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะวิชาละ800 บาทนะครับนะแล้วก็เราจะมีการสอนนะครับออนไลน์นะครับก็คือคนไหนที่สะดวกมาที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติก็มาเรียนในห้องเรียนนะครับนะแล้วท่านใดเนี่ยไม่มีเวลาเลยแต่อยากเรียนคุณก็สามารถเรียนได้นะครับทางออนไลน์นะ ก็ราคา800 บาทเหมือนกันนะครับนะไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือจะเรียน ที่ห้องก็ราคา800 บาทนะเอาละนะผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้อาจารย์ผู้สอนเนี่ยก็คืออาจารย์วิทูลบุญชัยศรีมีประสบการณ์ในการสอนใน 20-30 ปีโหเก่งมากนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะอาจารย์ตังจังหนับผู้มีคนติดตามนะครับอยู่ 200,000 กว่าเกือบ 300,000 นะก็2ท่านนี้ก็ร่วมกันสอนนะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาทางผมนะครับหรือให้ผมลงทะเบียนให้ก็ได้นะครับผมเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตกแต่งบ้านตกแต่งโรงแรมนะฮะก็สามารถติดต่อไปที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ 062 947 4428 นะครับผมครับสวัสดีครับ